อยากจะบอกว่าเวลาเราอยู่กับภาวะอะไรสักอย่างเนี่ย เราเคยชินครับ เช่นบางคนเคยสูบบุหรี่ ก็เคยชินกับการที่เยื่อหุ้มปอดอ่ะมันบวมเพราะอักเสบเนี่ย ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้หรอกว่าพอเลิกสูบบุหรี่แล้วเนี่ย เฮ้ยมันเหนื่อยน้อยลงเยอะเลยมันหายใจเข้าปอดได้มากขึ้นเกินกว่าเดิมประมาณครึ่งลิตรต่อการหายใจหนึ่งครั้ง คนอ้วนก็เหมือนกัน เราก็อยู่กับความเคยชินกับการแบกน้ำหนักเยอะๆมากเกินไป ตลอดเวลา อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราสามารถลดน้ำหนักได้ จนถึงระดับหนึ่งที่มันเริ่มสร้างความแตกต่างซึ่งในที่นี้คือประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเริ่มสร้างความแตกต่างได้แล้วเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เรารู้สึกเนี่ย ผมบอกได้เลยนะรู้สึกแบบง่ายๆเลยนะไม่ต้องเอาเรื่องของภายในร่างกายนะเอาภายนอกนะ หนึ่ง เราจะมีความคล่องตัวขึ้น เพราะว่า ไอ้มือไอ้แขนไอ้ขาอะไรต่างๆของเราเนี่ยมันเล็กลงนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่เดินเนี่ยเราก็เดินได้สะดวกมากขึ้นแล้ว หลายหลายคนที่เป็นคนที่อ้วนจริงๆนะสมมติว่านี่เป็นขานะ เวลาคุณเดินเนี่ยไอ้ไอ้ขาต้นขาข้างในเนี่ย มันจะเบียดกันใช่ไหม แล้วมันทำให้เดินลำบาก ผมก็เคยเป็นคนอ้วนมาก่อนผมเคยใส่กางเกงยีนแล้วเดินเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเบียดกันแบบโอ้โหเบียดกันจนผื่นขึ้นน่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถลดน้ำหนักได้ไอ้ผื่นตรงขาด้านในมันจะหายไป ข้อที่สองครับมันจะเหนื่อยช้าลงมันจะเหนื่อยยากขึ้น มีคนมาลดน้ำหนักกับผมคนหนึ่งเริ่มต้นที่น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลจบที่ลดลงมาเหลือเก้าสิบกิโลถามว่ามันยังอ้วนอยู่ไหมใช่มันยังอ้วนอยู่แต่เขาพูดเลยว่าเขารู้สึกแตกต่าง ทุกๆมื้อกลางวันเขาจะต้องเดินข้ามสะพานลอยเพื่อข้ามถนนไปอีกฝั่งนึงไปกินข้าว เขาบอกเฮ้ยเขาเคยข้ามแล้วเขาต้องเหมือนแบบหยุดพักตรงไอ้ชานพักตรงกลางระหว่างไอ้ขั้นบันไดของสะพานลอยอะ ปรากฏว่าพอเขาลดน้ำหนักสำเร็จเขาเดินสามารถเดินฉลุยขึ้นไป จนกระทั่งถึงสุด แล้วเดินข้ามไปโดยที่ไม่เหนื่อยแล้วอีกต่อไป นี่คือความแตกต่างที่คุณสามารถรู้สึกได้ ตั้งแต่ต้นถ้าคุณลดความอ้วนสำเร็จ เพราะฉะนั้นคนที่อยากลดน้ำหนักครับกรุณาลุกขึ้นมาแล้วเลิกที่จะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเหมือนเดิมได้แล้วครับ มาหาความรู้เพิ่มเติมมาใส่ใจตัวเองมาดูข้อมูลว่าที่ถูกต้องมันเป็นยังไงแล้วมาออกกำลังกายมาคุมอาหารมารักษาสุขภาพมารักตัวเองอย่างถูกต้องถูกวิธีสักที เชิญนะครับ